ตัวนี้งานเหมานะครับ ผ้าดำ เผื่อมีใครสนใจนะ ตัวนี้เผื่อมีใครสนใจ ตัวนี้ในกองนี้มี 20 ตัวนะพี่ มีแต่ตัวสวยๆ เลยเนี่ย ดูดิ สวยๆ เดือดๆ นะ เนี่ย 20 ตัวนะ ดูนี่ มีงานรถด้วย มีงานรถ นี่ ตัวนี้งานเกม ตัวนี้โครงกระดูกนะพี่ นี่ สวยๆ ทั้งนั้น ตัวนี้ดีเจนะพี่ ตัวนี้ดีเจเนี่ย ตัวนี้ดีเจนะ ลายสวยๆ เลยพี่ สวยๆ นะ ตัวเนี้ยเอาราคาไปทำต่อได้ ผ้าไม่มีตำหนินะ ผ้าไม่มีตำหนินะครับ ดูดิ สวยๆ อะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยพี่ ราคาไปทำต่อได้นะ 20 ตัวไปทำต่อได้พี่ เดี๋ยวผมขายให้นะพี่ เหมาหมดนี่ เผื่อมีใครสนใจนะ เหมาหมดนี่นะ ราคาเดี๋ยวผมให้ราคาแบบเอาไปทำต่อนะพี่ นี่ สวยๆ อะ ตัวนี้ก็สวยๆ เลยพี่เนี่ย ดูดิ 20 ตัวนะ คุ้มๆ นะพี่ ราคาเหมาๆ สวยๆ เลยพี่ แล้วเดี๋ยวผมจะมีแถมเสื้อไปให้อีกนะ ประมาณสักห้าตัวมั้งพี่ จะเป็น นี่ก็จะมีลายพวกนี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมแถมให้ไป เดี๋ยวผมแถมให้นะพี่ ไปสักห้าตัว